สวัสดีตอนเย็นครับผม วันนี้ผมมา วิดีโอ เกี่ยวกับการทำ ทำการขยายพันธุ์นะครับ พวกหม่อนนะครับ อันนี้คือมันเบอร์รี่หรือว่าหม่อนนั่นเองครับ เป็นการ ปักชำแบบเสียบยอดแล้วนะครับ อันนี้คือพันธุ์ ขาวออสตุรกีนะครับ ก็จะมีพันธุ์ขาวนะครับ มี พันธุ์ดำนะครับ แล้วก็จะมี หิมาลายันสีขาวนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ อันนี้จะเป็นแบบเสียบข้าง ติดตานะ ติดตา อันนี้เสียบข้างนะครับ ลักษณะก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะทำการ ปักชำไว้ก่อนนะครับ นี่เลย นี่ก็ได้เตรียมดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ดินก็เป็นดินดินที่ทำการหมัก หมักจากปุ๋ยหมักนี่แหละครับ จนกลายเป็นดินแล้วนะครับ ก็เอามาร่อนแล้วก็ เอามา ปักชำเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะปักลึกนิดนึงนะครับ ชึบ ให้ตาข้างล่างเขา อยู่ข้างในดินเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตอธรรมดานะครับ ตอหม่อนทั่วไปนี่แหละ แล้วเราก็เอากิ่งพันธุ์ดีมาเสียบนะครับ แล้วก็มาปักชำ เดี๋ยวเราก็รอให้เขาแตกนะครับ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนั้นนะครับ ก็รอดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมก็สั่งกิ่งพันธุ์มานะครับ เพิ่งจะได้นะครับ ก็เลยต้อง รีบเอามาปักชำไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการ คว้านรูนิดนึงนะ รู้สึกว่ามันจะแน่นไปนิดนึง ประมาณนี้ ขออนุญาตใช้มีดแล้วกันนะ <laughs> ใกล้มือสุดละ อ่า ประมาณนี้ก่อน ก็ ดินชำก็แล้วแต่นะครับ บางคนก็จะใช้ ดินใบก้ามปูอะไรประมาณนั้น แต่ผมก็มีปุ๋ยหมักอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้ตัวนี้แล้วกัน ใครจะผสมกับ มะพร้าวสับก็ได้นะครับ แล้วแต่ วัสดุที่เรามีนะครับ โอเค เราก็จะเสียบไปตามชื่อเลยนะ ก็จะมี อย่างละ สองถึงสาม กิ่งนะ ที่ผมสั่งมา ผมไม่ได้ทำเองนะ สั่งมาเหมือนกัน ก็พยายามปักให้ลึกที่สุดนะครับ เท่าที่ลึกได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการรดน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ขาวออสตุรกีเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะเป็น ผลสีขาวลูกใหญ่นะครับ แต่ไม่ยาวนะ ชึบชึบ นี่ เราจะหันชื่อมาทางเดียวกันหมดเลยนะ โอเค หิมาลายันมีสองกิ่งนะครับ ก็จะเอากิ่งขาวอยู่ด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับฝั่งนี้ ชึบชึบ เดี๋ยวขอสลับมือก่อน ไม่ถนัดฝั่งนี้ ชึบชึบ โอเค เดี๋ยวเรารดน้ำมันก็จะแน่นเองนะครับ อันนี้ก็ หิมาลายันขาวครับ ชึบชึบ ทำไมถึงอยากปลูกนะ มีคนถามแน่นอน ผมต้องการจะปลูกพันธุ์ที่ผมชอบไว้ไว้กินนะ เพราะว่าผมเคยไปชิมแล้วก็มันอร่อยนะครับ ก็เลย มาปลูก แต่พันธุ์ พันธุ์ทั่วไปหรือว่าพันธุ์เชียงใหม่ที่ผมปลูกกินที่บ้านนี่แหละ รสชาติมันออกจะเปรี้ยวนะ ผมก็เลย ต้องการจะเปลี่ยนนะครับ เป็นพันธุ์ที่มันทานสดแล้วมันอร่อยนะครับ โดยที่ไม่ได้เอาไปแปรรูปนะครับ ไอ้พวกนี้ก็แปรรูปได้อยู่แล้วแหละ รสชาติเขาดีนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์เลยลูกเขาใหญ่นะครับ ใหญ่แล้วก็ อุ้ยล้ม ใหญ่แล้วก็ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ มันไม่ได้ออกเปรี้ยว เปรี้ยวนำเหมือนหม่อนเชียงใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันแตกตาหรือว่าเริ่ม ติดแล้วผมจะถ่ายวิดีโอให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ ดูการปักชำไปก่อนแล้วกันนะครับ
วันนี้มาอัปเดต หม่อนนะครับ สี่สายพันธุ์ที่ผมได้ ปักชำไว้นะครับ ตอนนี้ก็ ผ่านมาราวๆประมาณ อาทิตย์กว่าแล้วนะครับ ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา เรื่อยๆขึ้นนะครับ ก็เริ่มจะมีการแทงแทงยอดใหม่นะครับ ตรง กิ่งพันธุ์ที่เราเอามาเสียบนะครับ แต่ก็จะมีพวกตาที่เป็นตาเดิมที่ที่อยู่ในตรงนี้ครับ มันก็จะเริ่มโปนขึ้นมาก็มีนะ แต่ผมก็ทำการบี้ให้เขา หักไปแล้วแหละ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะเขาจะไปเลี้ยงตาตาเดิมเขานะครับ เขาจะไม่ไปเลี้ยงตา ตาใหม่ที่เราเอาไปเสียบนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ผมดึงจนฉีกเลย เพราะว่าไม่งั้นเขาจะไม่เลี้ยงตา ที่เราเอาไปทาบนะครับ ก็ทั้งหมด สิบกิ่งเนี่ยก็มีกิ่งที่ช้า ประมาณสองกิ่งนะ ที่ยังไม่ค่อยเห็นนะ แต่ก็เริ่มเริ่มเริ่มมีสีเขียวขึ้นมานิดนึงละ ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่นิดนึงนะ แต่ฝั่งตรงนี้ก็ออกแล้วนะครับ เห็นชัดเลยว่าเป็นสีเขียวนะครับ ฝั่งนี้ก็มีอีกนิดนึงนะ เริ่มเขียวๆขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่อันเนี้ยไม่ค่อยออกเลย ยังไม่เห็นเลยนะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า แต่มันจะมีกิ่งเดิมเนี่ย เห็นไหม เป็นเขียวๆแบบเนี้ย เราต้องเอาออกนะครับ ต้อง ต้องบี้ให้เขาออก นะ หักละ เนี่ย ต้องเอาออกนะครับ ไม่อย่างนั้นเขาจะไปเลี้ยง เลี้ยงตาเดิมนะ เนี่ย อันนี้ก็ออกมาเหมือนกัน ต้องเอาออกนะครับ โอเค ได้ละ นิดหน่อย เดี๋ยวก็รอดูอีก สักอาทิตย์หนึ่งแล้วว่ายอดเขาจะแทงเยอะหรือเปล่านะครับ วันนี้มาอัปเดต อ่า หม่อน สองสายพันธุ์ที่ผมได้ อ่า ปักชำไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น วันที่ เท่าไหร่เนี่ย น่าจะ สิบห้ายี่สิบ วันได้แล้วครับ จากที่ผมปักชำไว้นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้จดบันทึกไว้แต่ คาดการณ์ได้จากวันที่ผมซื้อมานะครับ นี่ก็ปักไปแล้ว นี่การที่ผมปักก็คือผมจะปัก ให้สุดลำเลยให้ลึกที่สุดนะครับ แล้วก็ เราจะรดน้ำให้เขาชื้นเฉยๆนะครับ อย่าให้เขาเปียกแฉะนะครับ เพราะไม่งั้นเขาจะไม่งอกนะครับ แล้วก็ การดูแล ต้นตอ ต้นตอเก่าเนี่ย เราจะ ไม่ให้เขาออกตาใหม่นะครับ ตาคนนี้เราจะเอาออกให้หมดเลยนะครับ เขาขึ้นมาเราก็จะบี้ให้มันแตกนะครับ ไม่งั้นเขาจะไม่เลี้ยง กิ่งพันธุ์ที่เราเอาไปเสียบนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องพยายามดูเรื่อยๆผมผมดูประมาณสามวันทีนึงก็มีนะบางทีผมจะสังเกตตรงดินก่อนนะครับ ถ้าดินเขาเริ่มจะแห้งข้างบนผมก็จะมารดน้ำนะครับ แล้วก็ มาคอยสังเกตพวกนี้นะครับ นิดหน่อยๆแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีแบบนี้ อ่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะ กรณีแบบนี้คือเขาจะไม่มีตาอื่นมาช่วยนะครับ เราก็ต้องระวังด้วย ถ้าเกิดว่ามันเริ่มแห้งเนี่ยดูต้นพันธุ์เนี่ยเริ่มแห้งเราก็ต้องปล่อยให้ตัวนี้ งอก นะครับ งอกมาใหม่นะ ถ้าเราไม่ปล่อยให้เขางอกมาใหม่เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่มีอาหารไปเลี้ยงนะ เราต้องดูลำด้วย ถ้าลำเขาเริ่มจะแห้งนะ แต่นี้ยังสดเขียวอยู่นะครับ เพราะว่าผมจะรดน้ำทั่วเลย ให้เขาชื้นแล้วก็เย็นนะครับ แล้วก็น่าจะเกิดจาก อ่าสองสองวันก่อนนี้มันจะมีฝนตกนะครับ บ้านผมมันชื้นตลอดเวลาผมก็เลยไปรดน้ำนะครับ พอมาดูวันนี้ก็ เริ่มแทงยอดเยอะขึ้นนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ติดมานี่ นี่คือตาต้นพันธุ์ที่เราต้องการได้นะ แต่ละพันธุ์ผมจะเขียน ผมจะสั่งให้เขาเขียนชื่อมานะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ ยันแดงก็คือหิมาลายันสีแดงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ไปดูพันธุ์อื่นก่อนนะ พันธุ์นี้เป็น พันธุ์นี้เป็นสีขาวนะครับ ยันขาวนะ นี่สีขาว อันนี้เป็นแดง อันนี้เป็นขาวนะครับ แล้วก็จะมาอีกอันหนึ่งก็จะเป็น พวกตุรกีนะครับ นี่จะเป็น อ่า เป็นขาวนะ แถวนี้เป็นขาวออสตุรกีนะครับ ฝั่งนี้เป็นแดงออสตุรกี ถือว่าโตเร็วนะครับ ดูแลไม่ยากเท่าไหร่นะ ผมก็ปักปักไว้ก็ติดแล้ว แต่ที่เหลือก็จะดูว่าเขาจะติดดี หรือว่า ตัวเนี้ยเขาจะเชื่อมกันดีหรือเปล่านะครับ ต้องดูอีกทีหนึ่งนะ ก็คลิปนี้ก็จะจบประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว หลังจากนี้ผมน่าจะเอาไปลงดินก็จะถ่ายมาอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ดูใกล้ๆกันนะ ข้อดีของเขาคือพอเขาแตกตาใหม่ปุ๊บเขาจะมีลูกเลยนะครับ แต่ผมน่าจะเอาออกเพราะว่าอยากให้เขาเลี้ยงต้นไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ